ไปครับทีมขึ้นเขานะ อ่า
ถึงจุดไหนเริ่มไม่ทนไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยอ่ะเออแค่นั้นเอง
คุณลูกค้ายังไม่ถึงก็สองร้อยก็ยังดีแต่ว่าไม่ต้องรีบนะครับขึ้นไปเรื่อยๆ
ยังไม่ถึงก็สองร้อยนะครับ จุดชมวิวผาจันทร์จรัสนะเป็นไฮไลท์เลย เมืองร้อยเกาะครับที่นี่ที่เดียว เขาบอกว่าอย่าหยุดเดินครับ ให้ตรงแล้วก็ไปที่จุดแวะ โอ้ หัวเข่า ขอหยุด เอ้าแล้วขึ้นมาทางไหนเนี่ย จุดแวะพักจุดที่หนึ่งครับ ในฝั่งนี้ จุด ชมวิวจุดที่หนึ่ง นะก็จะเป็นวิวแบบนี้นะ โอ้แค่นี้ก็สวยเลย สีมันอาจจะตุ่นๆหน่อยนะครับ ก็มีครึ้มฝนด้วย แต่เห็นเขาบอกว่า ด่านสุดท้ายไม่ให้ขึ้นนะ
ถึงเลยค่อยแวะขากลับ เดินช้าๆแต่อย่าหยุดเดิน
สบายห้าร้อยเมตรวงเล็บเอง แต่ว่าขึ้นไปชั้นบนสุดไม่ได้นะเห็นว่า เพราะว่ามันลื่นนะครับ เพราะรู้สึกตรงนั้นจะต้องปีนเชือกด้วย โอ้ย โอ้ย ไปครับ ขึ้นเท่าที่ขึ้นได้นะ ข้างล่างนะครับ จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยเหนื่อย ทาง
ตั้งแว่นครับตั้งแว่น
ด้านนี้ ข้างแว่น
ได้ยินเสียงงูเห่าควันพิษแล้วครับ ข้างแว่นครับข้างแว่น
ข้างแว่นมีอะไรครับข้างแว่น
ข้างแว่นครับ ลูกสีน้ำตาล
อ๋อ
ยังไม่ถึงสองร้อยเลย
ยังไม่ถึงสองร้อย
เดี๋ยวพอพอตอนลง ผมขึ้นตำแหน่งผมก็ต้องให้ลงแล้วครับเพราะว่า พี่อย่าโดดก็ได้ สบายครับ ตอนลง
ความดันขึ้นหรือเปล่า
บอกแล้วที่นี่มาจุดไฟ
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ยังงูเห่าควันพิษไหมพี่ ไม่พักโอ้ยสุดยอดเลยพี่ ไปกลับไปที่โรงแรมนอนเลยนะ
โอ้ย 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 จุดพักจุดที่สอง กี่เมตรอ่ะ
จุดแรกนะฮะ จุดแรกมีไหม
อันนี้จุดที่สอง
สองจุด
ไป ตรงนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวค่อยลงมาดู เหนื่อย แต่ก็ยังโอเคกว่าวัดถ้ำเสือนะ เพราะวัดถ้ำเสือมันบันไดขั้นเล็กๆ
เขาบอกว่า พี่เสือ เขาบอก
ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ใช่โกหก
สู้เว้ย มาแล้วเราก็ต้องขึ้นนะครับ เหนื่อย โอ้ย สู้ๆ ระวังชน หน่อย
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
ไปหลอกเขาอีกแล้วเขายังไม่ถึงครึ่งทางเลย
อีกนิดเดียวไม่ไหวแล้ว
เราไม่ใช่ย่อย คือเหนื่อยสุด
คอนเซ็ปต์เดิม สูงยาวหัวเข่าไม่ค่อยดี นะ ไป โน่น
เลยเปลี่ยนจุดนี้บนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกว้างเดี๋ยวซ้าย บอกขึ้นเลยตรงนี้อย่าขึ้นเลยผมมันลื่นลื่นมาเลย มันจันกัน
ยังครับไอ้นี่แค่ยังไม่ถึงดีครับไม่ถึงสี่ร้อยดีครับ
ให้เตรียมสี่ร้อยพอ
พี่อาย ไป ไป ค่อนข้างชันตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่ง จุดที่สามนะครับ เจ้าหน้าที่ให้ขึ้นเพียงแค่แค่สี่ร้อยนะครับ เพราะข้างบนทางจะค่อนข้างลื่น ไป เดินลงครับ
อ๋อลงแล้ว
ยังอีกเยอะครับแค่นี้แหละ ลง
โอเคดิ
โอ้ยขาลงมันจะปวดหัวเข่าหน่อยนะ อุ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรก็เป็นวิวป่า
อันนี้คือมันไหนอ่ะ
มันเป็นวิวภูเขานะ
Not really long
ไม่มีอะไร
อะไรวะพี่ปอน Have you been to the Avatar? No, I don't know. I recommend.
โอ้ย ขาลงนี่ก็ ลำบาก ขาขึ้นจะง่ายกว่านะครับ ขาลงก็ลื่นกว่าด้วย ไปโอ๊ย ระวังนะครับ ลื่น
ไกลไหมไกลไหม
ก็อีกสักระยะหนึ่ง แต่วิวสวยครับ
นะ
วิวสวย
สวยสวยกว่าข้างล่างไหม
สวยกว่าแต่ไม่ได้ถึงยอดนะยอดก็ไม่ขึ้น
ดีแล้วก็ไม่ปล่อยยอด
ระวังนะครับลื่น ลื่นนะครับระวัง ขาลงจะลื่นกว่า โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึง ตรงนี้ก็ สองร้อย เมตรใช่ไหม เอ้ย นี่ครับวิวตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยนะ แต่มุมจะต่ำลงมานิดนึง บนเกาะจะผลิตไฟด้วยโซลาร์เซลล์นะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ ก็มีฝนตก แต่ความจริงน่าจะให้รางวัลเป็นหมอกสักนิดนึงนะ ก็ไม่เห็นหมอก ก็ครึมๆ อันนี้พอตอนขาลงก็แดดเริ่มออกแล้วครับ โอ้ย ข้างครับ ข้างแว่น นุ่นนุ่นนุ่น ข้างครับ อันนี้จะเป็นจุดแรกนะ จะเป็นวิวต่ำนิดนึง โอเค ก็เส้นทางเหมาะสำหรับ นักผจญภัยนะ ก็แนะนำให้มาเช็คสภาพอากาศนะ มาตอนแล้งๆนะ ก่อนหน้านี้น่าจะแล้งแต่ช่วงนี้ก็มีมรสุมเข้านะ ก็เลยมีฝน ฝนไม่ตกฟ้าเปิดนะ น่าจะสวยมาก ก็ดูในรูปคือฟ้าเป็นสีฟ้าเลย สวยมาก นี้วันนี้มาก็เจอคลื่นลมแรงนะครับ ฝนก็ตก เนี่ยแดดเพิ่งมาออกนิดนึงตอนขาลงเนี่ยนะครับ แต่ก็ใกล้จะถึงทางลงแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันริมหาดครับ